คุณผู้ชมครับหลังจากที่รายการโหนกระแสนะครับได้มีการนำเสนอประเด็นหอฮือหึเมื่อผู้ปกครองร้องเรียนผ่านเพจรายการว่าลูกชายซึ่งเป็นนักศึกษาถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตค้นกระเป๋าและก็ยึดเอกสารส่วนตัวไปหลังทราบว่าจะย้ายออกพร้อมทั้งเรียกเงินเพิ่มหลักหมื่นบาทหากต้องการได้ของคืนแถมยังมีพฤติกรรมนะครับในลักษณะเดียวกันกับผู้เช่ารายอื่นๆด้วยเช่นกักขังหน่วงเหนี่ยวเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินจริงถูกด่าทอด้วยคำหยาบคายโดยกระทำเช่นนี้ต่อเนื่องมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่กลับไม่สามารถดำเนินคดีได้อีกทั้งเจ้าของหอพักยังอ้างว่าเป็นอดีตภรรยานายตำรวจระดับสูงและยังจะขู่ฟ้องกลับด้วยประเด็นดังกล่าวครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้มานานถึง ยี่สิบ ปีและมองว่าพฤติกรรมของเจ้าของหอพักนั้นเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนี่ยวและกรรโชกทรัพย์ซึ่งดูแล้วมักจะทำพฤติกรรมเช่นนี้ซ้ำๆกับเด็กนักศึกษาซึ่งดูแล้วมักจะทำพฤติกรรมเช่นนี้ซ้ำๆกับเด็กนักศึกษาซึ่งไม่ค่อยกล้ามีปากมีเสียงถือเป็นภัยอันตรายกับผู้อื่นในสังคมอย่างมากโดยเรื่องนี้ครับทางโหนกระแสนะครับมีการไปสัมภาษณ์ทางด้านของพันตำรวจเอกพัฒนชัยภมรพิบูลครับผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิตเตรียมตั้งวอร์รูมรับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้เสียหายทั้งหมดในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้เพื่อรวบรวมหลักฐานเตรียมดำเนินคดีต่อไปโดยช่วงหนึ่งครับผู้กำกับกล่าวว่าตำรวจอยากทำมานานแล้วพอมีเรื่องนี้เข้ามาทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเราไม่ว่าผู้ประกอบการเพราะมันมีเรื่องของต้นทุนกำไรแต่ว่ามันต้องอยู่ในกรอบแต่หอพักเขาก็ไม่ใช่อาชญากรไม่ใช่ว่าซ่องสุมหรือค้ามนุษย์อะไรขนาดนั้นคือเขาค้ากำไรเกินควรเอาเปรียบมันเป็นเรื่องความเดือดร้อนรำคาญของพี่น้องประชาชนเขาต้องปรับต้องกลับใจต้องประกอบธุรกิจอย่างมีคุณธรรมต้องคิดว่าเด็กๆก็เป็นลูกเป็นหลานเอาเงินมาให้ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าภายหลังการออกมาพูดของทางท่านผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตครับก็เรียกว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมีหลายคนนะครับเข้ามาแสดงความเห็นไม่ว่าจะเป็นข้อหาเดือดร้อนรำคาญปรับห้าร้อยแล้วให้เขาทำแบบเดิมต่อไปครับท่านเวรกรรมประชาชนผู้บริสุทธิ์จะรับกันเองครับขนาดมีคลิปออกมากักขังหน่วงเหนี่ยวยึดของลูกบ้านอันนี้คือไม่ผิดต่อไปนี้หอที่ไหนก็ทำได้ว่างั้นแบบนี้ฉ้อโกงกักขังหน่วงเหนี่ยวหมิ่นประมาททำร้ายร่างกายหลอกลวงต้มตุ๋นตบทรัพย์แก่สาธารณชนหลายคนมาเป็นเวลานานนี่ไม่เข้าข่ายอาชญากรหรือไม่สามารถแจ้งความได้จริงหรอครับหรือสมองของท่านไตร่ตรองได้แค่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันแค่สร้างความรำคาญหรือครับคิดครับคิดเยอะๆแล้วหยุดแถแบบไม่กลั่นกรองแล้วทำตัวให้มีคุณค่าเถอะครับอย่าทำหน้าที่แค่โบกรถเก็บตังค์ครับมันดูด้อยคุณภาพเกินไป ผมและอยากให้ออกกฎหมายให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนในการประเมินศักยภาพตำรวจแล้วให้มีผลต่อการกำหนดเงินเดือนและการเลื่อนขั้นของตำรวจจริงๆถ้าพึ่งไม่ได้ก็ให้มันตอกต่อยแค่นั้นแหละเปลืองเงินเปลืองทรัพยากรอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าในเมื่อกฎหมายทำอะไรมันไม่ได้ก็ให้โซเชียลลงโทษมันค่ะข่าวกระจายไปให้หมดแล้วก็ให้มันเจ๊งกันไปข้างหนึ่งอีกคอมเมนต์บอกว่าผู้กำกับพูดแบบนี้อีกหน่อยก็เปิดอพาร์ตเมนต์แล้วทำแบบนี้กันทั่วไทยเลยสิครับกักขังข่มขู่ยึดทรัพย์รีดไถโกงเงินดูหมิ่นทำร้ายร่างกายเจอแค่ค้ากำไรเกินควรสบายมิตรละแบบนี้ อย่างไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของนายเลิศศักดิ์รักธรรมครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหอพักชื่อดังย่านรังสิตแล้วหลังได้รับการร้องเรียนอย่างต่อเนื่องว่าหอพักแห่งนี้มีพฤติกรรมเอาเปรียบผู้บริโภคทั้งการคิดค่าเช่าเกินราคาใช้อิทธิพลข่มขู่ผู้พักอาศัยและมีลักษณะคล้ายกักขังหน่วงเหนี่ยวซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวดำเนินมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีโดยสคบได้มีการลงพื้นที่ไปมาแล้ว สอง ครั้งครับโดยครั้งแรกเนี่ยไปมา ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ร่วมประชุมกับตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตเพื่อวางแผนแนวทางการตรวจสอบขณะที่ครั้งล่าสุดที่ลงไปนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปกลับไม่พบตัวผู้ประกอบการหอพักปิดไฟแล้วก็ไม่มีผู้ใดออกมารับหนังสือราชการเจ้าหน้าที่จึงได้มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าได้เข้าไปตรวจสอบแล้วหลังจากนี้สคบจะมีการออกหนังสือเรียกเจ้าของหอพักให้เข้าพบในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานสคบแจ้งวัฒนะหากไม่มาพบตามนัดหมายจะถือว่าผิดกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค นอกจากนี้ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้สคบจะร่วมกับตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตั้งจุดให้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ณมหาวิทยาลัยรังสิตเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายที่ต้องการยื่นเรื่องโดยมีเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารเพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วเบื้องต้นในปีนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาแล้ว สิบหก รายโดยหนึ่งในกรณีที่เรียกว่าสะเทือนสังคมคือเหตุการณ์ที่ร้านเช่าเสื้อรายหนึ่งเข้าไปเก็บเสื้อผ้าจากลูกค้าในหอพักดังกล่าวแต่กลับถูกเจ้าของหอพักล็อกประตูไม่ให้ออกจากพื้นที่จนนำมาสู่การรวมตัวของกลุ่มผู้เสียหายและยื่นเรื่องราวร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่นายเลิศศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับคดีนี้เมื่อปี หกหก มีผู้ร้องเรียนมาหนึ่งรายแต่ได้ถอนเรื่องออกไปเพื่อดำเนินคดีเองในชั้นศาลทำให้สคบไม่สามารถดำเนินการต่อได้ตามระเบียบอย่างไรก็ตามเมื่อมีผู้เสียหายกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นสคบจึงเร่งดำเนินการอย่างจริงจังโดยได้รับการกำชับจากนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายรณรงค์พูลพิพัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการผู้บริโภคให้ดูแลกรณีนี้เป็นพิเศษจากการประเมินเบื้องต้นพบว่าผู้ประกอบการหอพักรายนี้อาจกระทำผิดหลายข้อหาทั้งการดัดแปลงอาคารเป็นหอพักโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนประกาศว่าด้วยสัญญาเช่าซึ่งมีผลในทางอาญา รวมถึงอาจมีความผิดในเรื่องของภาษีรายได้ สคบจะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีในทุกด้านทั้งทางแพ่งและอาญานายเลิศศักดิ์ครับยังได้ฝากถึงผู้ประกอบการหอพักว่าควรดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและปฏิบัติต่อผู้เช่าอย่างยุติธรรมโดยเฉพาะในกรณีที่ผู้เช่าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาหรือเยาวชนหากผู้ประกอบการใดละเมิดกฎหมายจะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทั้งนี้ยังบอกอีกนะครับว่าผู้ที่เคยเช่าหอพักดังกล่าวและได้รับความเสียหายสามารถร้องเรียนเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสคบเพื่อให้เจ้าหน้าที่รับเรื่องและตรวจสอบต่อไปอย่างเร่งด่วน